ครับให้เราเริ่มต้นจากทางด่วน ทางลงทางด่วน บางนาชลบุรี ให้เราเคลื่อนไปตามทาง เราจะพบ เกือกม้า ทางกลับรถ2อันครับให้เราเข้าโค้ง เมื่อเราพบป้ายทางเลี่ยงเมือง ให้เราออกทางซ้ายเลี่ยงเมือง อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีออกทางซ้าย จากนั้นให้เราตรงไป ตามเส้นทาง เป็นทางเลี่ยงเมือง
Me too. Come on, you see it. You're the way.
อำเภอเมืองชลบุรี และเมื่อเรามาพบ เส้นทางเข้าอำเภอศรีราชา ถ้าเราต้องการวิ่งสายในก็ให้เลี้ยวออกซ้าย เลี้ยวซ้ายเพื่อวกกลับมาทางขวา ไปตามเส้นทางนี้ และเมื่อเจอทางสะพานข้าม ให้เราออกซ้ายไม่ขึ้นสะพาน เราเลี้ยวไปทางซ้าย ก็วิ่งไปตามทาง สุขุมวิท ให้เราตรงไป ให้ทุกท่านตรงไปตามเส้นทาง เราจะเจอหัวโค้ง ทางขวามือจะเขียนว่ากองพันต่อสู้อากาศยาน ก็ใกล้ถึงทางสามแยก ที่เราจะเลี้ยวเข้าไปที่ เทคโนโลยีราชมงคลตะวัน ออก เมื่อเจอสามแยก ทางขวามือเป็นตลาดบางพระ ให้เราเลี้ยวซ้าย และตรงเข้าไปตามเส้นทาง ข้ามทางรถไฟ ไปยังถนนหน้าอ่างเก็บน้ำ เส้นทางนี้เราจะผ่านคริสตจักรความหวัง ชลบุรี และเมื่อถึงสามแยก ให้เราเลี้ยวไปทางซ้ายตามเส้นทาง3144 เมื่อเราผ่านโค้ง ให้เราเข้า ห้องประชุมสถานที่ประชุม ประตูแรกได้เลยผ่านหน้าตึกอธิการเข้าไป ทางซ้ายมือ แล้วให้เข้าไป ส่วนที่เป็นห้องประชุมของเราคืออาคารนี้ แต่เราตรงผ่านหน้าเข้าไปเบี่ยงขวา เพื่อจะมาจอดรถ บริเวณนี้ สามารถจอดได้ ทั้งทางซ้ายทางขวาอย่าให้เป็นระเบียบ ขอพระเจ้าอวยพรครับ